ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับคุณนิชาภารักสัตว์เช่นเดิมนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ของเราก็คือยังเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ กระบวนการเปลี่ยนแปลงลมฟ้าอากาศและภูมิอากาศค่ะสำหรับหัวข้อที่เราจะศึกษากันในวันนี้นะคะ ก็คือหัวข้อนะคะ ลักษณะลมฟ้าอากาศนะคะ ที่เกิดจากการหมุนเวียนของอากาศ และการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะว 3.2 ตัวชี้วัดว 3.2 ม 6/12 ค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานะคะ 1 คือนักเรียนจะต้องสามารถอธิบายนะคะ ผลของการหมุนเวียนอากาศนะคะ และน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรที่มีต่อลักษณะภูมิอากาศ ลมฟ้าอากาศ สิ่งมีชีวิต และสิ่งแวดล้อมได้ 2 นะคะ สืบสอบข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับผลของการหมุนเวียนของอากาศ และน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรที่มีต่อลักษณะภูมิอากาศ ลมฟ้าอากาศ สิ่งมีชีวิต และสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ 3 นะคะ จัดทำสมุดเล่มเล็กนะคะ เกี่ยวกับผลของการหมุนเวียนของอากาศ และน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรที่มีผลต่อลักษณะภูมิอากาศ ลมฟ้าอากาศ สิ่งมีชีวิต และสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ 4 นะคะ เป็นผู้มีความตั้งใจและใฝ่เรียนรู้นะคะ มาถึงคำถามสำคัญนะคะ ในเรื่องนี้กันเลยนะคะคำถามสำคัญที่อยากจะทราบในวันนี้ก็คือ การหมุนเวียนอากาศนะคะ และการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรเนี่ยทำให้ลักษณะอากาศในโลกของเราเป็นอย่างไรนะคะ ลองคิดตามเนาะและเรามาช่วยกันหาคำตอบกันนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมการหาคำตอบนะคะ ครูจะให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่ม 4 คนโดยคละความสามารถนะคะ แต่ละกลุ่มรวมกันอย่างรวมพลังนะคะ อ่านหนังสือเนื้อหานะคะ สืบสอบความรู้เกี่ยวกับลักษณะลมฟ้าอากาศที่เกิดจากการหมุนเวียนของอากาศ และการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือเรียนหรือแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายนะคะ พร้อมทั้งออกแบบนะคะ การนำเสนอการสืบสอบความรู้ของเราให้อยู่ในรูปแบบที่น่าสนใจค่ะ ถ้าเข้าใจกติกากันแล้วเริ่มทำกิจกรรมกันได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลการสืบสอบข้อมูลของเรา เดี๋ยวเราจะนำข้อมูลที่ได้นะคะ มาร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลกันเลยนะคะ โดยอย่างที่บอกนะคะว่าเราไปสืบสอบข้อมูลเกี่ยวกับการหมุนเวียนของอากาศ แล้วก็การหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาร่วมกันวิเคราะห์ทีละหัวข้อเลยเนาะประเด็นแรกนะคะ เรามาเริ่มวิเคราะห์กันในส่วนของการหมุนเวียนของอากาศนะคะ ในแต่ละบริเวณของโลกเนาะซึ่งก็จะขอแบ่งนะคะลำดับเป็นตามแนวละติจูดเลยนะคะ ว่าการหมุนเวียนของอากาศในแต่ละเขตภูมิอากาศเนี่ยตามแนวละติจูดของโลกของเราเนี่ยส่งผลต่อลักษณะภูมิอากาศในแต่ละบริเวณอย่างไรค่ะ อันดับแรกนะคะ มาดูนะคะแผนภาพจำลองนะคะ ลักษณะอากาศในแต่ละเขตละติจูดเนาะภาพนี้จะเป็นภาพรวมนะคะ ลองขยายขึ้นมาเนาะจะมีการใช้สัญลักษณ์นะคะที่แตกต่างกันอยู่โดยใช้สีนะคะเป็นตัวระบุนะคะ โดยสีที่ออกส้มๆแดงๆนะคะ จะเป็นเขตภูมิอากาศแบบร้อนชื้นนะคะ ถัดมาสีออกเหลืองๆจะเป็นสี ที่ใช้แสดงเขตภูมิอากาศแบบแห้งแล้งค่ะ แล้วก็ตัวสีเขียวเข้มนะคะ จะเป็นเขตภูมิอากาศแบบอบอุ่น แล้วก็สีเขียวอ่อนจะเป็นแบบเขตหนาวนะคะ แล้วก็ สีม่วงนะคะ จะเป็นเขตภูมิอากาศแบบขั้วโลก เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่ละ แนวละติจูดกันเลยนะคะ ขอเริ่มนะคะ บริเวณแรกนะคะ เป็นภูมิอากาศบริเวณแนวเส้นศูนย์สูตรนะคะ บริเวณเส้นศูนย์สูตรก็คือประมาณละติจูดที่0องศานั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่านะคะ แถบสีของเราเนาะจะเป็นสีออกส้มๆแดงๆเป็นส่วนใหญ่นะคะ นั่นหมายความว่าในบริเวณแนวเส้นศูนย์สูตรเนี่ยนะคะ มีภูมิอากาศแบบร้อนชื้นนั่นเองค่ะ สาเหตุมาจากอะไรมาจากว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตรเป็นบริเวณที่ได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์เป็นปริมาณมากถูกไหมคะ อากาศในบริเวณนั้นก็จะมีอุณหภูมิสูง สิ่งที่ตามมาจากอุณหภูมิสูงก็คือจะทำให้อากาศยกตัวถูกไหมคะ นอกจากอากาศยกตัวแล้ว ก็จะยกความชื้นตามขึ้นไปด้วยนะคะ พอความชื้นมากก็ทำให้อากาศบริเวณนั้นกลายเป็นเขตร้อนชื้นนั่นเองค่ะ จะมีฝนตกชุกมีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เป็นละติจูดถัดมาเลยเป็น 30 องศานะคะ ประมาณนี้อากาศนะคะที่หมุนเวียนไปถึงละติจูดที่ 30 องศาเนี่ยจะเกิดการจมตัวลงนะคะ ซึ่งการที่อากาศจมตัวลงเนี่ยนั่นหมายความว่าอากาศบริเวณนั้นก็จะเกิดความแห้งแล้งนะคะทำให้ในโซนบริเวณละติจูดที่ 30 องศาของเราเนี่ยมีลักษณะภูมิอากาศนะคะเป็น ภูมิอากาศแบบแห้งแล้งหรืออาจจะเห็นเป็นทะเลทรายเป็นส่วนใหญ่นั่นเองค่ะ ลองโฟกัสตามนะคะที่บริเวณละติจูดที่ 30 เนาะตามแนวเส้นนี้ไปเลยนะคะ ต่อมานะคะบริเวณละติจูดที่ 60 นะคะ ก็คือถัดจาก 30 ขึ้นมานิดนึงเนาะ40 ประมาณ 60 ประมาณนี้นะคะ หนูจะเห็นว่าจะมี บริเวณนะคะที่เป็นสีเขียวเข้มและเขียวอ่อนนั่นเองค่ะ จะมีทั้งบริเวณที่เป็นเขตอบอุ่นนะคะ แล้วก็เขตหนาว ซึ่งการเกิดเขตอบอุ่นขึ้นเนี่ยนะคะ เป็นผลเนื่องมาจากว่าบริเวณละติจูดที่ 60 อากาศจะยกตัวค่ะ แล้วก็ทำให้ยกความชื้นขึ้นมาด้วยทำให้อากาศบริเวณนั้นเนี่ย มีความเหมาะสมนะคะเป็นเขตอบอุ่นพอดีเนาะและเมื่อขยับละติจูดขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะก็จะพบว่าเป็นภูมิอากาศลักษณะที่มีอากาศหนาวนั่นเองค่ะแล้วก็บริเวณสุดท้ายนะคะบริเวณละติจูดสูงจนถึงขั้วโลกนะคะอย่างที่ทราบกันบริเวณขั้วโลกของเราหรือละติจูดสูงเนี่ยเป็นบริเวณที่ได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์เป็นปริมาณน้อยถูกต้องไหมคะแน่นอนการได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นปริมาณน้อยทำให้อุณหภูมิบริเวณนั้นเนี่ยมีอุณหภูมิต่ำนะคะอากาศก็จะมีความกดอากาศสูงเมื่ออากาศมีความกดอากาศสูงนะคะอากาศก็จะจมตัวลงส่งผลให้ท้องฟ้าบริเวณนั้นปลอดโปร่งค่ะแต่เนื่องจากว่าพลังงานที่ได้รับน้อยมากนะคะก็เลยแล้วก็ประกอบกับบริเวณขั้วโลกมีน้ำแข็งอยู่ถูกต้องไหมคะขั้วโลกเนี่ยน้ำแข็งบริเวณขั้วโลกก็จะส่งผลนะคะต่ออัตราการสะท้อนของรังสียิ่งทำให้ในบริเวณขั้วโลกเนี่ยได้รับพลังงานน้อยขึ้นไปอีกส่งผลให้อากาศในบริเวณนี้นะคะเป็นภูมิอากาศแบบหนาวเย็นนะคะในเขตขั้วโลกเลยเย็นมากๆเลยนะคะบริเวณขั้วโลกของเรานั่นเองค่ะนี่ก็คือผลนะคะที่เกิดจากการหมุนเวียนอากาศในแต่ละเขตแถบเขตละติจูดนั่นเองค่ะ จากข้อมูลดังกล่าวเนาะนักเรียนก็จะทราบแล้วนะคะว่าการหมุนเวียนอากาศนะคะในแต่ละเขตภูมิอากาศตามแนวละติจูดของโลกเนี่ยส่งผลนะคะต่อลมฟ้าอากาศในแต่ละบริเวณอย่างไรนะคะเรามาดูนะคะหัวข้อถัดมาที่เราทำการศึกษาสืบสอบกันมานะคะว่าการหมุนเวียนของกระแสน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรละส่งผลอย่างไรนะคะกับลักษณะอากาศบริเวณชายฝั่งนะคะเราลองมาวิเคราะห์จากภาพพร้อมๆกันเลยเนาะ สังเกตภาพนี้นะคะนี่คือภาพของทวีปอเมริกาใต้นะคะซึ่งถ้าเราพิจารณาบริเวณละติจูดเดียวกันนะคะมันจะมีกระแสน้ำนะคะสองกระแสน้ำไหลผ่านบริเวณด้านข้างนะคะโดยฝั่งตะวันตกเนี่ยจะมีกระแสน้ำเย็นเปรูไหลผ่านและฝั่งตะวันออกนะคะจะมีกระแสน้ำอุ่นบราซิลไหลผ่านนักเรียนลองสังเกตภาพนะคะในแต่ละฝั่งนะคะฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกมีลักษณะภูมิอากาศที่ต่างกันอย่างไร ลองมาโฟกัสทีละบริเวณนะคะมาลองดูชายฝั่งฝั่งทางด้านตะวันออกที่มีกระแสน้ำอุ่นไหลผ่านเมื่อสักครู่นี้นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณชายฝั่งแถบตะวันออกเป็นยังไงคะ มีสีเขียวถูกต้องไหมคะสีเขียวแสดงถึงอะไรแสดงถึงป่าไม้ความชื้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะบริเวณชายฝั่งตะวันตกที่มีกระแสน้ำเย็นไหลผ่านสังเกตเห็นไหมคะ เป็นบริเวณที่มีสีน้ำตาลถูกไหมคะซึ่งสีน้ำตาลในเชิงภูมิศาสตร์เนี่ยอาจจะสื่อได้ถึงความแห้งแล้งนะคะหรือภูมิอากาศที่มีลักษณะเป็นทะเลทรายนั่นเอง แล้วมันเกิดขึ้นมาจากอะไรล่ะคะทำไมลักษณะภูมิประเทศบริเวณชายฝั่ง ทั้งชายฝั่งทั้งสองของทวีปอเมริกาใต้เนี่ยถึงได้มีลักษณะภูมิอากาศต่างกันละถ้าเราพิจารณานะคะจากภาพแรกเมื่อสักครู่นี้ทั้งที่อยู่ในเขตละติจูดเดียวกันนะเมื่อกี้นี้เราศึกษาใช่ไหมคะว่าละติจูดเดียวกันนะคะภูมิอากาศก็จะเป็นในทำนองเดียวกันนะคะแต่ในครั้งนี้ปรากฏว่าละติจูดเดียวกันแท้ๆแต่ลักษณะภูมิอากาศภูมิประเทศไม่เหมือนกันเลยนะคะเหตุผลก็มาจากปัจจัยด้านข้างของเขาก็คือกระแสน้ำอุ่นและน้ำเย็นนั่นเองค่ะ เรามาลองดูนะคะวิเคราะห์ช่วยกันว่าแล้วการหมุนเวียนของกระแสน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรของเราเนี่ยส่งผลต่อลักษณะภูมิอากาศบริเวณชายฝั่งอย่างไรดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สภาพภูมิอากาศนะคะบริเวณชายฝั่งที่กระแสน้ำอุ่นไหลผ่านนะคะก็ขอยกตัวอย่างเนาะบริเวณด้านตะวันออกของทวีปอเมริกาใต้นะคะมีกระแสน้ำอุ่นบราซิลไหลผ่านจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีความชุ่มชื้นถูกไหมคะปัจจัยอย่างแรกเลยขออธิบายถึงการถ่ายโอนความร้อนเนาะว่าความร้อนนะคะที่อยู่ในกระแสน้ำอุ่นเนี่ยอย่างที่ทราบกันกระแสน้ำอุ่นจะเป็นกระแสน้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่าบริเวณรอบข้างถูกไหมคะทีนี้อุณหภูมินะคะหรือความร้อนจากกระแสน้ำก็จะถูกถ่ายทอดไปยังอากาศส่งผลต่อมาก็คือส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศนะคะทำให้อากาศบริเวณนั้นเนี่ยมีอุณหภูมิสูงกว่าบริเวณรอบข้างค่ะทีนี้พออากาศอุณหภูมิสูงแน่นอนก็จะเกิดการยกตัวยิ่งอยู่บริเวณชายฝั่งแล้วเนี่ยยกเอาความชื้นขึ้นมาด้วยนะคะบริเวณชายฝั่งก็เลยจะมีความชื้นขึ้นมากนั่นเองค่ะต่อมานะคะตัวกระแสน้ำหรือน้ำในมหาสมุทรเนี่ยก็จะเกิดการกลายเป็นเมฆนะคะเมฆเหล่านี้ก็ส่งผลนะคะให้มีฝนตกชุกฝนตกมากในกว่าบริเวณอื่นค่ะแล้วก็สำหรับสภาพภูมิประเทศบริเวณชายฝั่งที่ปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นนะคะก็จะเห็นว่าสภาพ ภูมิประเทศบริเวณชายฝั่งเนี่ยเป็นป่าไม้นะคะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยถูกต้องไหมคะ กับการล่ะคะถ้าในบริเวณที่กระแสน้ำเย็นไหลผ่านเมื่อสักครู่นี้ ไปดูชายฝั่งตะวันตกกันค่ะกระแสน้ำเย็นนะคะเนื่องจากน้ำเย็นเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะในกรณีนี้ก็จะกลับกันนะคะการถ่ายโอนความร้อนเนี่ยนะคะก็จะเปลี่ยนกันเนาะก็จะเป็นอากาศเนี่ยก็จะถ่ายโอนความร้อนไปยังกระแสน้ำสิ่งที่ตามมาก็คืออากาศในบริเวณนั้นเนี่ยนะคะมีอุณหภูมิต่ำลงอากาศอุณหภูมิต่ำเกิดอะไรขึ้นคะอุณหภูมิต่ำความกดอากาศสูงนะคะกดลงไปไม่ได้ยกตัวไม่ได้พาไอน้ำขึ้นมานะคะสิ่งที่ตามมาก็จะทำให้ความชื้นเนี่ยขึ้นไปสู่บรรยากาศได้น้อยกว่าเดิมนั่นเองค่ะพอความชื้นน้อยก็จะส่งให้สภาพบริเวณนั้นเนี่ย เกิดความชื้นน้อยเมฆน้อยฝนตกน้อยนั่นเองค่ะคือสิ่งที่ตามมาและเมื่อมีฝนตกน้อยสิ่งที่ตามมาก็จะส่งผลต่อสภาพภูมิประเทศของเขาใช่ไหมคะก็เลยทำให้เราเห็นว่าภูมิประเทศบริเวณที่มีกระแสน้ำเย็นไหลผ่านเนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งแล้งแล้วก็กลายเป็นทะเลทรายเลยทีเดียวค่ะ ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็จะสังเกตเห็นได้ถึงลักษณะภูมิประเทศหรือลักษณะภูมิอากาศที่เกิดจากการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรค่ะนอกจากภูมิประเทศแล้วนะคะตัวกระแสน้ำของเราเนี่ยก็ยังส่งผลนะคะให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆขึ้นมาดังนี้นะคะลองมาดูกันเลยนะคะว่ามีปรากฏการณ์ใดบ้างที่เกิดจากกระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็นค่ะ ปรากฏการณ์นี้นะคะเราจะเรียกว่าการเกิดปรากฏการณ์น้ำผุดนั่นเองค่ะน้ำผุดคืออะไรนะคะน้ำผุดเกิดจากการที่กระแสน้ำอุ่นแล้วก็น้ำเย็นเนี่ยมาปะทะกันนะคะเมื่อ อุณหภูมิของน้ำบริเวณนั้นสูงขึ้นนะคะก็จะเกิดการยกตัวนะคะของน้ำเย็นเดิมเนี่ยที่อยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็บริเวณน้ำด้านล่างนะคะก็จะมีแหล่งอาหารนะคะมีแหล่งแพลงก์ตอนชุกชุมนะคะก็จะส่งผลให้นำสารอาหารเหล่านั้นเนี่ยขึ้นมาสู่บริเวณผิวหน้ามหาสมุทรด้วยส่งผลตามมาก็คือมันจะกลายเป็นแหล่งอาหารนะคะของปลาส่งผลให้บริเวณนั้นมีปลาชุกชุมนั่นเองค่ะนอกจากจะมีปลาชุกชุมแล้วตรงบริเวณนั้นก็จะมีหมอกเกิดขึ้นด้วยก็จะส่งผลต่อการเดินเรือสักเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะบริเวณแหล่งหาปลาที่สำคัญเนาะที่เกิดจากการปะทะกันของกระแสน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรนะคะ แหล่งหาปลาสำคัญนะคะบริเวณที่สำคัญสำคัญเลยก็จะมีบริเวณแกรนด์แบงค์นะคะเกิดจากการที่กระแสน้ำอุ่นนะคะ Gulf Stream นะคะปะทะกับกระแสน้ำเย็นลาบราดอร์นะคะจะอยู่บริเวณซ้ายมือของเราเนาะนะคะแล้วก็ใกล้ตัวเราเข้ามาหน่อยนะคะบริเวณใกล้เกาะญี่ปุ่นเลยนะคะก็จะมีการประทะกันนะคะของกระแสน้ำนะคะกระแสน้ำอุ่นนะคะกุโรชิโอนะคะและกระแสน้ำเย็นโอยาชิโอนะคะส่งผลให้เกิด แหล่งหาปลาชุกชุมที่เราเรียกว่าคูริวแบงค์นั่นเองค่ะ โอเคค่ะนอกจากแหล่งหาปลาชุกชุมแล้วถ้าเกิดว่าการหมุนเวียนของอากาศนะคะและน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรเนี่ยเกิดการแปรปรวนนักเรียนคิดว่าจะส่งผลต่อสภาพลมฟ้าอากาศอย่างไรบ้างคะลองจินตนาการตามเนาะถึงเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ที่เราเคยเห็นหรือว่าเคยรู้จักนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูเนาะว่าคำตอบของเรานะคะหรือความคิดของเราเนี่ย จะเป็นไปสอดคล้องกับครูไหมนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพร้อมๆกันเลยเนาะนะคะในการถ้าหากว่าการหมุนเวียนอากาศนะคะแล้วก็การหมุนเวียนของน้ำในมหาสมุทรเนี่ยเกิดการแปรปรวนก็จะส่งผลต่อสภาพลมฟ้าอากาศนะคะเช่นอาจจะเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญหรือลานีญาตามมานะคะซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะของการ ลมค้าของเรานะคะแล้วก็จะส่งผลนะคะต่อประเทศอื่นนะคะที่อยู่บริเวณแถบมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือตัวอย่างเนาะการเกิดการแปรปรวนนะคะของการหมุนเวียนของอากาศแล้วก็น้ำผิวหน้าในมหาสมุทรค่ะ นอกจากนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาสรุปนะคะร่วมกันว่าจากความรู้ทั้งหมดที่เราสืบสอบแล้วก็วิเคราะห์ร่วมกันมานะคะปัจจัยที่มีผลต่อลมฟ้าอากาศเนี่ยบริเวณชายฝั่งของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะลองจินตนาการตามเนาะแล้วก็ลอง list ออกมานะคะว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะที่ส่งผลต่อลักษณะลมฟ้าอากาศของเราค่ะ อาจจะทำเป็นแผนภาพไว้ในใจก็ได้เนาะนะคะพร้อมมาดูกันหรือยังคะว่าคำตอบของเราจะเหมือนกันไหมตรงกันไหมนะคะลองมาดูเนาะครูขอจัดกลุ่มไว้ตามนี้นะคะ มาดูเนาะปัจจัยนะคะที่มีผลต่อลักษณะลมฟ้าอากาศบริเวณชายฝั่งอย่างแรกที่เราศึกษาไปเลยนะคะกรอบสีเหลืองคือการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกนะคะ2ทราบแล้วว่ากระแสน้ำตามมาเนาะกระแสน้ำอุ่นและน้ำเย็นนะคะมีอิทธิพลต่อสภาพอากาศบริเวณชายฝั่งแน่นอนและนอกจากนี้แล้วถ้าหากว่า อากาศเราเกิดความแปรปรวนเองก็จะทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนไปด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีตัวแปรอื่นๆที่อาจจะเรียกว่าเป็นมรสุมนะคะ มาช่วยพัดพาให้อากาศหรือสภาพอากาศบริเวณนั้นเนี่ยเกิดความแปรปรวนได้ด้วยนะคะ ดังนั้นก็ขอสรุปไว้เลยนะว่าปัจจัยนะคะที่มีผลต่อลักษณะลมฟ้าอากาศบริเวณชายฝั่งเราก็จำแนกได้ตามนี้เลยนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องที่เรียนกันไปวันนี้ เดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบคำถามสำคัญของเราในวันนี้นะคะว่าการหมุนเวียนของอากาศ และการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรเนี่ยทำให้ลักษณะลมฟ้าอากาศเป็นอย่างไรนะคะ เรามาลองดูนะคะบริเวณแรกของเรากันก่อนเลย บริเวณแนวเส้นศูนย์สูตรนะคะ ที่จะได้รับ ความเข้มนะคะจากรังสีดวงอาทิตย์เนี่ยมากกว่าบริเวณอื่นทำให้บริเวณนี้นะคะมีอุณหภูมิสูงนะคะ ความกดอากาศก็จะต่ำนะคะพอความกดอากาศต่ำอากาศก็จะเกิดการลอยตัวนะคะ ส่งผลให้น้ำในมหาสมุทรเนี่ยกลายเป็นไอได้มากนะคะ เป็นเมฆได้มาก เกิดฝนฟ้าคะนองมากทำให้อากาศในบริเวณนี้นะคะ เป็นภูมิอากาศแบบร้อนชื้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ บริเวณลัติจูดสูงจนถึงขั้วโลกนะคะ เขาจะได้รับปริมาณรังสีจากดวงอาทิตย์น้อยนะคะ อุณหภูมิก็จะต่ำ ความกดอากาศสูงนะคะ อากาศจมตัว ท้องฟ้าบริเวณนี้ก็จะปลอดโปร่งนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าในบริเวณ ขั้วโลกเนี่ยมันเอียงถูกไหมคะ ได้รับรังสีน้อย พลังงานได้น้อยอยู่แล้ว ประกอบกับมีน้ำแข็งนะคะ บริเวณขั้วโลก เพิ่มอัตราส่วนสะท้อนรังสีไปนะคะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยดูดกลืนรังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้น้อย อากาศก็ยิ่งเย็นเป็นทวีคูณเลยใช่ไหมคะ บริเวณนั้นก็เลยจะมีภูมิอากาศแบบหนาวเย็นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ บริเวณลัติจูดที่ 30 องศานะคะ อากาศไปจมตัวลง อากาศบริเวณนั้นก็จะแห้งแล้งนะคะ ความชื้นมันระเหยขึ้นมาไม่ได้เนาะ พอแห้งแล้งมากๆเนี่ย บางพื้นที่ก็กลายเป็นทะเลทรายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็บริเวณลัติจูดที่ 60 เนาะ กับการอากาศบริเวณนี้มีการยกตัวนะคะ ยกนำความชื้นขึ้นมาด้วย มีเมฆมากนะคะ มีฝนตกทำให้บริเวณนั้นมีลักษณะภูมิอากาศแบบอบอุ่นนั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นการตอบคำถามสำคัญของเรานะคะ เดี๋ยวเราลองเนาะเอาความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะ มาออกแบบนะคะ วางแผนเนาะสรุปความรู้นะคะ เกี่ยวกับผลของการหมุนเวียนอากาศ แล้วก็การหมุนเวียนน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรที่มีผลต่อลักษณะภูมิอากาศนะคะ ลมฟ้าอากาศสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมโดยจัดทำเป็นสมุดเล่มเล็กนะคะ เป็นชิ้นงานนะคะ ซึ่งเราจะมีเกณฑ์ในการประเมินดังนี้เนาะนะคะ เกณฑ์ของเรานะคะก็จะเป็นการประเมินนะคะ การจัดกระทำนะคะนำเสนอทำยังไงมาดูกันเลยนะคะ ก็คือจัดกระทำนะคะนำเสนอได้สัมพันธ์กันนะคะ ถูกต้องตามหัวข้อเรื่องที่กำหนดนะคะ มีการวางแผนออกแบบนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวมค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ มาสรุปความรู้ร่วมกันอีกครั้งนะคะ ว่าการหมุนเวียนอากาศ และการหมุนเวียนน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรเนี่ยส่งผลนะคะต่อลักษณะภูมิอากาศนะคะ ลมฟ้าอากาศ สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่น กระแสน้ำอุ่นกับสตรีมนะคะทำให้บางประเทศในทวีปยุโรปเนี่ยไม่หนาวเย็นเกินไปเนาะ แล้วก็เมื่อมีการหมุนเวียนอากาศนะคะ แล้วก็น้ำผิวหน้าในมหาสมุทรเนี่ยมีการหมุนเวียนที่แปรปรวนก็จะส่งผลกระทบอื่นๆนะคะ ต่อลักษณะลมฟ้าอากาศตามมา เช่น อาจจะเกิดปรากฏการณ์เอลนิโย ลานิญานะคะ หรือว่า เป็นปรากฏการณ์ที่นะคะที่เกิดจากการแปรปรวนของลมค้าเนาะเราก็จะส่งผลนะคะต่อประเทศที่อยู่ในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามานะคะ เมื่อเราจัดทำสมุดเล่มเล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราแต่ละกลุ่มเนี่ยนำเสนอนะคะ สมุดเล่มเล็กของเราที่แสดงถึงผลการหมุนเวียนของอากาศนะคะ และน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรที่มีผลต่อลักษณะภูมิอากาศ ลมฟ้าอากาศ สิ่งมีชีวิต และสิ่งแวดล้อมนะคะ ประกอบการอธิบายหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนๆ ร่วมกันตรวจสอบนะคะ แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ ว่ามีข้อที่ควรปรับอย่างไร มีข้อที่ดีแล้วอย่างไรนะคะ มีข้อใดที่ควรชื่นชมเพื่อนๆกันบ้างนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ร่วมกันจัดแสดงผลงานนะคะ สมุดเล่มเล็กของเราเนาะผ่านช่องทางสื่อออนไลน์นะคะ แล้วก็ร่วมกันคัดเลือกผลงานที่ดีเด่นนะคะ มอบให้ห้องวิทยาศาสตร์ของเราใช้เป็นสื่อการสอนในครั้งต่อไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเรามาร่วมกันนะคะ ตรวจสอบประเมินขั้นตอนต่างๆ ที่เราศึกษากันมาในวันนี้นะคะ ว่ามีจุดเด่นนะคะ จุดบกพร่องอะไรบ้าง แล้วเรามีข้อสงสัย ความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องใดให้ระบุมาได้เลยนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับความรู้ที่เราได้ศึกษากันในวันนี้นะคะ ลักษณะลมฟ้าอากาศนะคะ ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของการหมุนเวียนของอากาศนะคะ แล้วก็การหมุนเวียนของกระแสน้ำผิวหน้ามหาสมุทรยังไงความรู้ในวันนี้นะคะ เราลองกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ เพราะความรู้ในเรื่องนี้เนาะเราจะได้ใช้ต่อไปในเรื่องต่อไปนะคะ ยังไงลองติดตามนะคะว่าในเรื่องต่อไปเนี่ยเราจะมาศึกษากันในหัวข้ออะไรนะคะสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ